สวัสดีครับวันนี้อยาก Filming ที วี จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันถึงอินซีเหล็กเยอรมันยุคใหม่ที่ตอนนี้สำแดงฤทธิ์เรียบร้อยแล้ว อย่างที่เราเคยพูดคุยกันไปครับว่าณวินาทีตรงนี้เยอรมันมันถึงจุดเปลี่ยนผ่านจากเลือดเก่าจากฮีโร่ชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ที่วางมือแล้วก็เลิกเล่นทีมชาติอำลาทีมกันไปตอนนี้ก็ส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องที่ต้องขึ้นมาทดแทนและเบ่งบานแทนรุ่นพี่ คลิปนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันต่อหลังจากที่เยอรมันสำแดงฤทธิ์แล้วในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากับการปราบฮังการีไป ห้า ประตูต่อศูนย์แล้วก็กุม สาม แต้มแรกไว้ได้ในเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสี่ กับก้าวสำคัญในการต่อยอดขึ้นไปสู่แชมป์โลกปี สองพันยี่สิบหก คลิปนี้ครับ จะเป็นการพูดคุยกันสั้นๆอาจจะไม่ได้มีรูปภาพประกอบอะไรเยอะแยะกันมากมายแต่อยากให้เพื่อนๆมาพูดคุยกันว่าโอ้ใครได้ดูนัดเมื่อคืนกันไหมแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเห็นเยอรมันรูปแบบแบบนี้กับการทำทีมของนายเกลสมันกับแท็กติกแบบนี้กับการวางตัวผู้เล่นจัดตัวผู้เล่นแล้วเอาดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมแบบนี้ดาวรุ่งชุดนี้เป็นยังไงคิดว่า เห็นอะไรในเยอรมันชุดนี้คอมเมนต์มาคุยกันได้อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันจริงๆครับกับเยอรมันชุดนี้มันเป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะครับที่เราได้เห็นเยอรมันหลังจากที่อยู่ในยุคมืดมาหลายปีและณวินาทีตรงนี้อินซีกลับมาสยายปีกได้แบบเต็มภาคภูมิอีกครั้ง เยอรมันครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเขายอดเยี่ยมมากๆณวินาทีตรงนี้อย่างที่หลายคนทราบกันไปชุดนี้ของเยอรมันในการลุยเนชั่นลีกสัปดาห์นี้สองนัดที่จะเจอกับฮังการีและเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เรียกรูดิเกอร์มา ตัวหลักหลายคนก็อำลาไปแล้วกูโดกันโค้ชมุลเลอร์นอยเออร์อำลาไปแล้วก็เป็นเยอรมัน gen ใหม่เลยไม่ได้มีแกนหลักแล้วแล้วก็ไม่ได้เรียกตัวหลักอย่างรูดิเกอร์ที่รู้ว่าติดมาแล้วก็เอามาใช้งานได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้เรียกมาเลือกที่จะลองทีมชุดใหม่เลยเป็นยังไงแต่ก็ยังคงแกนหลักบางคนเอาไว้ไม่ใช่บางคนหรอกหลายๆคนเอาไว้ที่ไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาใช้โครงเดิมแต่ปรับแต่งเล็กน้อย เยอรมันครับเมื่อเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเจอกับทางฮังการีนะครับจัด shape สิบเอ็ด ตัวจริงใน shape สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นแฮร์สเตเกนสี่กองหลังเป็นไกเซอร์น้อยกัปตันทีมคนใหม่อย่างโยซัวคิมมิดคู่เซนเตอร์เป็นทางชาร์ลอตเตอร์เบกกับทาและแบ็กซ้ายเป็นเดวิดลอมโฮลดิ้งมิดฟิลด์เป็นทางโรเบิร์ตอันดิดเหมือนเดิมกับปลาสกาวโกสครับแล้วก็สามตัวบนเป็นทางมูเซียล่าฮาวเวตและฟอร์เรียนเวียตหน้าเป้าเป็นทางนิคาร์ดฟูคุกครับฮาวเวตได้เปลี่ยนบทบาทตนเองครับจาก false nine ลงมาเป็นกลางรุกแล้วนะวินาทีตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดแล้วแล้วก็เอานิคาร์ฟูคุกขึ้นไปค้ำข้างหน้าเล่นร่วมกับทาง double playmaker อย่างยามามูเซียล่าและทางฟอร์เรียนเวียตน่าสนใจว่าจะออกมาเป็นอย่างไรและนี่คือผลผลิตที่แผนนี้แท็กติกแบบนี้ส่งผลออกมาให้กลายเป็นผลลัพธ์แบบนี้ครับ เริ่มเกมขึ้นมาครับนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เยอรมันเอาจริงๆเริ่มเกมเนี่ยต่อก็ยังมีหลุดบ้างยังคงมีงงๆนิดหน่อยกับแท็กติกเพราะว่า กลางคนคุมจังหวะเกมที่เป็น conductor อย่างอย่างโทนี่โค้ชเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วพอเป็นแบบนี้มันเลยทำให้การคุมจังหวะเกมการ control เกมเนี่ยอาจจะยังขาดขาดกันเกินบ้างเพราะคนที่คุมเกมได้ดีที่สุดอย่างโค้ชเนี่ยโอ้โหไม่อยู่แล้วมันส่งผลให้ กลางของทีมเนี่ยมีปัญหาพอสมควรครับ ก็การใช้ปาสกาลโกสกับทางโรเบิร์ตอันดิตเนี่ยแรกๆก็ดูเหมือนยังหลวมๆนิดหน่อยแต่พอปรับไปปรับมาเริ่มจูนเข้าที่นาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับบอลวางบอลวางมาจากข้างหลังเวียดเก็บได้กระดกมาไหลให้ลอมลอมตบกลับมา แล้วก็มาเข้าทางมูเซียล่ามูเซียล่าก็แท็บมาให้ทางนิคาร์ฟูคุกโล่งๆเข้าไปกูลาชีหมดสิทธิ์ หนึ่งศูนย์ เยอรมันออกนำหลังจากนั้นเยอรมันก็มีจังหวะจะบวกลูกสองลูกสามได้หลายรอบแต่มันโชคไม่ดีฮาแวตมงชนคานบอลตกลงมาตรงเส้นมั่งโอ้โหได้ยิงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ไม่เข้าน่าเสียดายมากๆนะครับควรบวกลูกสองลูกสามได้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วแต่เยอรมันยังมีอีกนิดอีกหน่อยตลอดจบครึ่งแรกไปเยอรมันนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นก็เปิดมาในช่วงครึ่งหลังฮังการีดูจะตอบโต้อินซีเหล็กมาบ้าง โดยหมากที่ทางมาโกลอซี่แก้มาแต่ว่าเยอรมัน เริ่มจูน tempo ของตนเองติดยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเล่นยิ่งมีพละกำลังยิ่งเล่นยิ่งเข้าทางนาทีที่ห้าสิบแปดจังหวะเตะมุมครับ ของฮังการีแล้วเยอรมันเก็บเล่นได้สวนเวียดยาวๆให้มูเซียล่าหลุดไป หลบแนวรับฮังการีแล้วก็ยิงลอดตัวทางปีเตอร์กูลาชีเข้าไปเป็น สองศูนย์ หลังจากนั้นฟอร์เรนเวียดมาบวกลูกสามนาทีที่หกสิบหกมูเซียล่า assist ให้เพื่อนบ้างคราวนี้ แล้วหลังจากนั้นตามมาติดๆอีกสิบนาทีถัดมาพาฟโลวิชที่เปลี่ยนตัวลงมายิงได้ด้วยครับโอ้โหเป็นการเป็นการเปิดประตูแรกในนามทีมชาติเยอรมันได้อย่างยอดเยี่ยมและปิดกล่องโดยคายฮาวเวิร์ดจากจุดโทษนี่คือห้าประตูครับที่แต่ละคนโหเรียงคนกันเลยทีเดียวกับการยิงประตูของทัพอินซีเหล็กถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับในการเรียกโมเมนตัมกลับมาหลังจากยูโร สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้ยูโรเราก็เห็นแล้วว่ามันดีแต่ว่ามันไปไม่ถึงฝันครั้งนี้คือการต่อยอดครับมูเซล่าบอกเลยครับว่าเราเหลืออีกยี่สิบเกมก่อนจะถึงบอลโลก สองพันยี่สิบหก เราจะชนะให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ เกมเพื่อไปลุยในบอลโลกให้ได้ดีที่สุดและเป้าหมายสำคัญคือแชมป์โลกที่อเมริกาครับนี่คือเป้าหมายเยอรมัน Nagelsmann ประกาศกร้าวเลยครับว่า มันถึงเวลาแล้วที่ดาวดวงที่ห้าต้องมาปักบนหน้าอกเสื้อ ใน Deutschland Fußball Bund ได้แล้วครับณวินาทีตรงนี้ถึงเวลาแล้ว แล้วณวินาทีตรงนี้ถามว่าเยอรมันเหลืออะไรบ้างที่ต้องจัดการกันครับคือเยอรมันครับตอนนี้เอาจริงๆหลายสิ่งหลายอย่างก็ดูดีแล้วนะครับแนวรับก็ถือว่าแน่นก็ถือว่าปึกใช้ได้ครับทาก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ได้ดีไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้ไม่ได้ panic มากมายชอตเตอร์เบกก็เล่นดีเดวิดลอมก็เล่นดีคิมมิดก็เล่นดีไม่ต้องพูดถึงครับแต่ตรงกลางน่าจะยังมีปัญหาเล็กน้อยครับคือการไม่มีโค้ชมีกับไม่มีโค้ชเนี่ยมันต่างกันเยอะครับแล้วการที่เอาปาสกาลโกรสมาแทนโค้ชดูก่อนเนี่ยมันก็ยังดูแทนไม่ได้มากขนาดนั้นแต่หนึ่งสิ่งที่เราเห็นในนัดนี้เลยคือการที่อเล็กซานดราพาฟโลวิชลงมาครับพาฟโลวิชลงมาแล้วเห็นความแพรวพราวในการคุมจังหวะเกมในการสร้างสรรค์และในการเก็บบอลรวมถึงในการเอาตัวรอดสอดขึ้นมายิงได้อย่าง masterclass มากๆน่าสนใจและ นักเตะตำนานของเยอรมันอย่างมาริโอบาสเลอร์พูดเลยครับว่า พาฟโลวิชนี่แหละคือโทนี่โค้ชของเยอรมันคนถัดไปแฟนบอลก็น่าจะเห็นแบบนั้นเช่นเดียวกันการที่เรามีพาฟโลวิชอยู่ในทีมอาจจะปรับนิดปรับหน่อยเอามาจับคู่กับโรเบิร์ตอันดิตที่เป็นตัว tackle เป็นลูกหาไพ่ น่าจะเป็นภาพเดียวกันกับที่โค้ชเคยทำครับส่วนแนวรุก ชัดเจนมากๆว่าการที่คายฮาวเวิร์ดถอยตนเองจาก false nine ลงมายืนเป็นกลางรุกขนาบข้างกับ เวียตกับมูเซียล่าที่เคลื่อนที่ไปตลอดเวลาไม่ได้ยืนปักหลักอยู่ตรงไหนแบบถาวรเนี่ยมันทำให้กลางรุกของเยอรมันสามคนมีมิติมากๆแล้วก็ทำให้กลางรุกเนี่ยเล่นสนุกเคลื่อนที่และมีมิติในการเข้าทำแบบหลากหลายคู่แข่งจับทางได้ยากมากครับเวียตมูเซียล่ามีอิสระฮาวเวิร์ดเคลื่อนที่ได้ด้วยสอดขึ้นมายิงได้ด้วยเป็นตัวพักบอลตรงกลางให้กับเพื่อนได้อีกลงมาล้วงได้สร้างสรรค์เกมได้คือตรงกลางของเยอรมันคู่แข่งจับทางไม่ได้เลยครับสามคนเพราะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและมีความหลากหลายรวมถึงสามารถจบสกอร์และสร้างความอันตรายต่อแนวรับคู่ต่อสู้ได้ทุกคนการที่มีนิคลาสฟูคุกหรือการที่มีศูนย์หน้าธรรมชาติอยู่มันมีข้อดีแบบนี้นั่นเองครับแต่ฟูคุกเนี่ยข้อเสียของเขาคืออาจจะช้าไปบ้างแล้วก็อาจจะเรื่องการจับบอลอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันยังไม่ได้เทียบศูนย์หน้าระดับโลกอย่างเลวานดอฟสกี้อย่างแฮร์รี่เคนได้แต่การที่มีศูนย์หน้าธรรมชาติมันทำให้สามารถดึงตัวประกบและทำให้คนที่ยืนอยู่หลังศูนย์หน้าเนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้นนี่คือสิ่งที่หลายคนอยากเห็นในยูโรแต่เยอรมันยังไม่ได้ใช้ในณวินาทีตรงนั้นครับใช้ฮาวเวิร์ดเป็นหน้าเป้าและหลายคนก็ทักท้วงว่าเอาฟูคุกลงตัวจริงจะดีกว่าไหมและพอลงตัวจริงมันเป็นแบบนี้ครับมันดีขึ้นชัดเจนเลยในแนวรุกน่าสนใจว่านัดต่อๆไปนี่คือสูตรสำเร็จของเยอรมันแล้วหรือยังก่อนหน้านี้ครับพอมีอิลคายกูโดกันนายเกลสมันอยากจะจับส่วนผสมเนี้ยให้ลงไปใช้ได้แต่พอเอาลงไปแล้ว ภาพในหัวมันเหมือนจะดี แต่พอลงไปแล้วมันยังขาดขาดเกินเกิน แต่พอกูโดกันไม่อยู่แล้วมันกลายเป็นว่าสามารถเถิบฮาแวร์ตลงมาได้ และเอาฟูคุกลงหน้าดูซิ เอ้ย มันดูมันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น การมีกูโดกันอยู่ณวินาทีตอนนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีครับ มีความเก๋า มีการลำเลียงบอลที่ยอดเยี่ยม แต่มันอาจจะดูฝืนธรรมชาติในบางจุดเล็กๆน้อยๆ มันเลยทำให้การขึ้นเกมในแนวรุกของเยอรมันยังคงมีติดขัดบ้าง แต่ณวินาทีตรงนี้พอไม่มีกูโดกัน Nagelsmann เลือกเลยครับ ถอยฮาวเวิร์ดลงมาขนาบข้างกับมูเซล่าและเวียตและตรงข้างบนปักฟูคุกไว้ข้างหน้า แล้วผลมันออกมาอย่างที่เห็น เหลือการปรับตรงกลางเล็กน้อย เยอรมันชุดนี้น่าดูน่าชมมากๆ นอกจากนี้ ไม่ใช่แค่ สิบเอ็ด ตัวนี้ที่ลงไปและสำแดงฤทธิ์ ในบุนเดสลีกาเราเห็นนักเตะอีกหลายคนที่เริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วยังมีเวลาอีกถึงปีครึ่งถึง สอง ปีที่จะพัฒนาตนเองขึ้นมาติดทีมชาติ พอล วาเนอร์ เค เค ท็อป นิก วอเตอร์มาเดอร์ คาริม อาเดเยมี แซช คานาบี กับมาเลลอย ซาเน่ บายัน กุนด้า ล็อกโคไลท์ มากมายจริงๆครับ นักเตะเยอรมันที่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากอยู่ในช่วงสูญญากาศช่วงหนึ่งที่ปั้นนักเตะไม่ทัน ถึงวันแล้วที่อินซีเล็กต้องกลับมาโบยบิน และนี่คือเยอรมันโฉมใหม่ ที่อยากให้เพื่อนๆมาคุยกันจริงๆในวันนี้ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ วันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อนชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อน สวัสดีครับ